So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance.
สวัสดีครับนี่คือรายการ IPG นอกสถานที่นะครับ อันนี้ special ครับคออุกกับคุณอ่าคุณบอลคุณบอลรีวิวนะครับ
รีวิวครับ
โอเค ผม Fluk Ang ฮะตากล้องเหมือนเคยฮะไอ้นี่ฟานคุงนะฮะอันนี้ก็จะมาโชว์ครับความล็อก
มา
ความล็อกนะครับ แบบลุยประทัดนะครับ ลุยประทัดเอ้ยสัตว์ลุยประทัดเราจุดเทีย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาประทัดไว้แล้วมึงเอาไว้
โอเคครับฟานคุงจะลุยประทัดให้ดูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไว้
จุดใต้ตีนเลยบอลบอล
ต้อง
บอลมาเดี๋ยวกูจุดให้
มาดอง
มึงให้วางไว้หัวดอก
โอ้ยแข็ง
เอ้ยสัตว์
เหี้ย เหี้ย
เอ้ยเอาว้าวว้าว
ว้าวเฮ้ยไม่ว้าวไม่ว้าวไม่ว้าว
เอ้ยอ่าทำไมมันช้างวะ
ไปไม่ว้าวแล้วว้าวแล้ว
ว้าวแล้วเหรอ
ไอ้ไม่ว้าวไอ้เหี้ยปั๊มมือ ไม่ว้าวไม่ว้าว มายังติดสัตว์
เร็วเว้ย
ว้าวแล้ว เฮ้ย
เอ้ยจะจุดอะไรนักหนาวะ ไอ้เนี่ย กูจะได้ถ่ายคลิปไหมวะ
อ่ะ
เร็ว
เอาละเดี๋ยวนะ
โอเคโอเคคุณบอลทำการจุดจุดแล้วฟันคุณขึ้นไปไปครับเดี๋ยวโอ้ยมึงจะวิ่งกลับทำไมวะ ไอ้เหี้ย
เออยันเลยเหี้ย เอากู
เอ้ยฟานเร็วเร็วมึงจุดอันนี้อันนี้
ไอ้ได้ ที่แดง
อันนี้มึงมึงเร็วเร็วมึงลุยเลยสัตว์อ่ะ แล้วมึงจะโยนทำไมมึงไม่โยนใต้ตีนวะ ฟานคุงทำอะไรฮะ คุณเป็นเหี้ยอะไร
ร้อนร้อน
เฮ้ยโชว์ความรักก่อนโชว์ความรักก่อนโชว์ความรัก
ร้อน โดนเลยตีบ้าเลยยางเลยแต่รองเท้าสวยหอมเลย
โชว์ความรักก่อนนะสัตว์ โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเต็มตัวเลย เอาพอพอพอเลยเลย
ไอ้สัตว์
เลยยังไงพอพอ
คัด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 ไอ้สัตว์